พาทำคลิปสั้นนะครับผมจาก Canva เลยนะครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็เจอกับอาร์ตอีกแล้วนะครับผมเนาะเราก็จะพามาทำนะครับคลิปสั้น Canva แนวตั้งนะคลิปนี้ทุกท่านเอาไปใช้ใน Facebook ได้นะใน TikTok ได้ใน Shorts นะ YouTube Shorts ได้นะผมวิดีโอเดียวเนี่ยไปได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับทุกท่านเข้ามาที่นะ canva.com นะครับผมเนาะแล้วก็นะครับผมเนาะมาคลิกวันนี้ครับเราจะทำนะผมถ้าใครเจอคำว่า Mobile Video ทุกท่านคลิกคำว่า Mobile Video ได้เลยนะครับผมเนาะแต่ถ้าใครไม่เจอนะครับผมนะลองหามานิดนึงนะมันให้เลือก template ทุกท่านไม่ต้องเลือก template เลยครับวันนี้เราจะเริ่มจากนะครับผมการใส่ข้อความแบบ basic สุดๆเลยนะครับผมแล้วทำไปทีละ step แบบง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะองค์ประกอบของวิดีโอเนาะจะต้องมีนะครับ what who why how ใช่ไหมทุกท่านนะ what คืออะไรครับผมพาดหัวเลยนะครับผมเนาะทุกท่านครับพิมพ์คำว่าหรือว่ากดนะครับกดคำว่า text ตรงนี้ครับผมเนาะ แล้วก็ add heading นะครับผมเนาะวันนี้เราจะทำคลิป สรุปแล้วกันเนาะคลิปสรุปสั้นนะครับผมเนาะคลิปสรุปสั้นนะสรุปสั้นอะไรครับผมนะอันนี้เลื่อนไปก่อนสรุปสั้นเกี่ยวกับอะไรครับผมนะทุกท่านนะอยากจะใช้ข้อความนี้นะครับผมกดตรงนี้ที่มันจะมีรูป duplicate ตรงนี้ทุกท่านเนาะ นะหรือสร้างซ้ำนะสรุปสั้นประกัน มรดก นะผม โรคร้ายแรง นะครับเราจะทำคลิปนี้กันทุกท่านวันนี้นะครับโอ้ยมันล้นอ่ะคุณนะครับผมใช่มันล้นนะทุกท่านไปคลิกตัวอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็ font size นะครับผมแล้วก็ทำให้มันเล็กลงนิดนึงครับทุกท่าน ให้มันเล็กลงนะเว้นขอบซ้ายขอบขวาประมาณ1เซนด้วยนะทุกท่านเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปลงจริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะเกินนะหรือว่ามันจะถูกปิดขอบไปนะครับผมเนาะให้มันอยู่ในพื้นที่ safe zone นะครับผมอ่ะได้แล้วนะครับผมอันนี้คือใส่ข้อความเนาะอ่ะเรามาแต่งข้อความนิดนึงเนาะสไตล์อาร์ตนะครับผมเนาะอาร์ตจะใช้ข้างหลังเป็น background สีส้มนะครับผมเนาะเราเลื่อนมาที่คำว่าเอฟเฟกครับทุกท่านแล้วก็เลื่อนมาครับ เลื่อนคำว่าใส่ background ครับทุกท่านเนาะนะเมื่อ background เสร็จปุ๊บมันจะมีปุ่ม3ปุ่มนะตึ๊กตึ๊กตึ๊กขึ้นมาใช่ไหมทุกท่านกดตรงคำว่า background อีกทีหนึ่งเราจะมาเปลี่ยนสีมันนะทุกท่านเนาะสีนะ FWD เป็นสีส้มใช่ไหมครับผมนะเบื้องต้นไปเอาสีส้มมาก่อนนะเลื่อนตรงนี้ครับทุกท่านตอนนี้มันเหลืองอยู่ไปเป็นสีส้มๆก่อนส้มแล้วส้มแล้วเห็นไหมส้มเสร็จปุ๊บนะครับผมนะถือว่าโอเคแล้วนะผมเนาะอาจจะแบบส้มไม่ตรงมากนะทุกท่านเนาะเดี๋ยวเราในอนาคตเราจะ advance วันนี้หรือจริงๆแล้วมันจะมีวิธีคือไปโหลดโลโก้ลงมาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะซับซ้อนเกินไปทุกท่าน นะครับผมสรุปสั้นได้แล้วนะครับผมเนาะแต่ว่ามันใหญ่ไปทุกท่านต้องทำเล็กนิดนึงเวลาจะขยายนะครับทุกท่านเนาะไปคลิกตรง ตัวที่เราจะอยากจะขยายทุกท่าน <coughs> แล้วก็ไปตรง font size ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนาะขยับ font size ตรงนี้หรือเนี่ยมันถ้ามันขึ้นปุ่มกลมๆเนี่ยทุกท่านเรา ย่อยุบย่อยุบย่อยุบได้เห็นไหมครับ เราอยากจะนะครับผมตรงประกันมรดกโลกแรกก็อยากจะได้ background แบบนี้มั่งเราก็ไปที่อะไรครับผม Effect แล้วก็ไปที่ background นะครับผมแล้วก็คลิกตรง background อีกทีหนึ่งครับผมเนาะเราจะเปลี่ยนสีเหลืองตรงนี้เป็นสีส้ม แต่เราไม่ต้องไปหาโค้ดสีแล้วนะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีจุ่มเอานะครับผมเนาะกดเครื่องหมายบวกครับตรง color pattern แล้วเครื่องหมายบวก แล้วก็มีเครื่องหมายจุ่มตรงนี้ครับมุมล่างขวาทุกท่านปุ๊บนะครับเราเลื่อนไปครับ ให้เป็นสีส้มเหมือนกันแล้วก็กดนะครับผมกดตรงนี้ครับคำว่า done มุมขวาล่างนี้ครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะได้สีเดียวกันแล้วนะครับ ไม่เพี้ยนนะครับผมเนาะไม่เพี้ยนแล้วเสร็จปุ๊บนะครับทุกท่านนะมันดูใหญ่ไปนะทุกท่านนะ ลดขนาดนิดนึง ให้มันอยู่ประมาณนี้นะทุกท่านให้มันอยู่ในขอบนะครับผมเนาะให้มันอยู่ในประมาณนี้ อย่างเงี้ยทุกท่านถือว่าโอเคแล้วนะครับผมนะ step แรกให้ทุกท่านทำแค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะทำ โครงสร้างของวิดีโอที่เราจะทำในอนาคตก่อนเนาะเบื้องต้นทำแค่นี้นะครับผมเนาะแต่ต่อไปนะครับผมเนาะอยากจะให้ทุกท่านเพิ่มชื่อตัวเองไปนิดนึงครับผม กดคำว่านะครับผมตรงนี้ใช่มัน ออกไปก่อนนะทุกท่านติ๊กคำว่าx ตรงมุมล่างขวามือออกไปก่อนนะครับผมแล้วก็กด text อีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็ใส่ add a subheading นะครับผมเนาะใส่ชื่อตัวเองไปครับผม ผู้จัดการ art นะครับผม FWD BD นะครับผมเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผมปุ๊บ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผมแล้วก็นะฮะตอนนี้ทุกท่าน ต้องไปใส่เอฟเฟกต์นิดนึงนะครับ เอาเอฟเฟกต์ที่อาร์ตใช้ประจำก็คือนะครับผมเรื่องของ outline นี่ครับทุกท่าน outline ตรงนี้นะแล้วก็คลิก outline นะผมอาจจะ color เนี่ยให้มันเป็นสีขาวนะมันจะเป็นขอบทุกท่านคำว่า art ผู้จัดการ art FWD มันจะเป็นขอบสีขาวนะครับเวลามันไปอยู่บนวิดีโอแล้วมันจะเด่นชัดมันจะไม่จมเบื้องต้นนะทุกท่านก็เลื่อนคำว่าผู้จัดการ FWD ขึ้นมานิดหนึ่งเว้นด้านบน 1 นิ้ว เว้นข้างล่าง 1 นิ้ว ซ้ายขวา 1 เซนนะเดี๋ยวมันจะพอดีทุกท่าน แล้วเวลาอัดวิดีโอใส่วิดีโอเข้าไปทุกท่านมันจะพอดีนะครับผมอันนี้ step ที่ 1 เดี๋ยวอาขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะทุกท่านฝึกการใส่ เทคนะครับผมหรือข้อความให้ได้ก่อนนะครับผม